เราเตรียมอาหารให้ปลาเลยคำเล็กๆแล้ว ฉีกขนมปังก่อนแล้ว เตรียมให้เยอะๆเลย วันนี้จะให้อาหารปลา เยอะไหมคะ ให้ไหม ให้กี่ตัวให้เยอะไหมให้อาหารปลาเยอะไหม ไหนปลาอยู่ตรงไหนคะ โอ้ รีบทำรีบทำเลยเดี๋ยวเอาไปให้ปลาเราลุกเร็ว นี่ทำอาหารปลาให้ปลาหน่อยค่ะ อ้าวเสร็จแล้วอาหารเสร็จแล้วเดี๋ยวให้อาหารปลานะคะ ไหน โอ้ปลามาแล้วเร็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 ว
ทีละอันลูกทีละอัน
อลิขี่ อลิขี่ปลาให้อาหารปลาเลยใช่ไหม ขี่ปลาให้อาหารปลาด้วยโอ้
ทีละอันลูก
เห็นไหม ปลาชอบเห็นไหม โอ้ยปลาชอบมากเลย
โอ้ยลูก เอาอะไรดิทีละนิดทีละนิดทีละนิดค่ะ น้องเราต้องปาไกลๆสิมันไม่ไปหรอก ปาไกลๆปาไกลๆไปโดนมา ดิทีละอันทีละอันทีละอันค่ะทีละอันค่ะ ทีละอันค่ะลูก ทีละอันค่ะ โยนไกลๆสิโยนไกลๆ
โอ้เร็วเร็วเร็วโยนไปไกลๆเลย โยนไปให้ไกลๆเลย
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นยังไม่ได้กินเลยฝั่งนู้นยังไม่ได้กินเลยลูก
โยนเลยโยนไกลๆเลยออกกำลังกาย แขนจะได้มีแรงเยอะๆ เอ็นมันจะได้แข็งแรงนะยืดไป ให้หมดแล้วยังคะ
หมดแล้วค่ะปลา
แล้วทำไงต่อบ๊ายบายปลาค่ะ บ๊ายบาย แล้วบอกปลาด้วยว่ายังไงน้องลิจะมาอีกไหม บอกปลาก่อน บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบายก่อนอลิสบ๊ายบายทุกคนก่อนลูก นี่ บ๊ายบายก่อนลูก
ปลา
จุ๊บจุ๊บด้วยจุ๊บจุ๊บจุ๊บ bye ด้วย mini heart หน่อยขอ mini heart หน่อยค่ะแล้ว mini heart mini heart ตรงนี้ค่ะนี่
ไม่นั้นนี่ค่ะ
โอเคบ๊ายบาย